ทางเขาไฮเนาะค่ะ ทางเขาไฮ นกอีหยังมาฮ้องอยู่แถวนี้ อืม หาตัวนกกันนะ ในป่าสักก็บ่เห็นว่ะ ใต้พุ่มไม้บ่ มื้อนี้มาไฮเนาะค่ะ แดดแดด โอ้ มันฮ้องอยู่ไสวะอยู่เทิงวัดติ เสียงนกหยังวะ ฝนตกจั่งใดน้ำบ่มีในคลองไส้ไก่ มันแห้งแท้วะ มื้อนี้สิเข้าไปหากล้วยก่อนนะ เหลือนกบ่ ฮ้องอยู่ไสวะ แดดร้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปหาตัดกล้วยก่อนเด้อ เอาแค่นี้ก่อน